สี่ราศีที่ในช่วงนี้ฟ้าเริ่มเปิด แล้วก็บุญพาวาสนาส่งจะมีด้วยกันอยู่สี่ราศีในช่วงนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นราศีอะไรบ้างนั้นก่อนอื่นเลยครับฝากกด subscribe กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพราะตอนนี้นะถ้าท่านไม่กดเห็นโพสต์ก่อนเนี่ยใน Facebook เนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับตอนนี้เพราะงั้นฝากรบกวนท่านกดติดตามเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอกฤษณ์ตอนนี้ครับขอหนึ่งไลค์ขอหนึ่งแชร์นะครับท่านใดกดหนึ่งแชร์นะผมขอให้ท่านเนี่ยร่ำรวยกดสองแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีกดสามแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดสิ้นและที่สำคัญครับอย่าลืมมอบดาวให้kritconfirmด้วยนะจะกราบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับสี่ราศีที่ช่วงนี้ต้องบอกว่าบุญมาฟ้าเปิดบุญพาวาสนาส่งในช่วงนี้นะครับราศีแรกเลยได้แก่ราศีสิงห์ครับราศีสิงห์นั้นไม่ต้องพูดแหละครับดาวพฤหัสนั้นเล็งเพราะฉะนั้นช่วงนี้บุญพาวาสนาส่งแน่นอนครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือเจือจุนอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆทีเดียวครับราศีที่สองได้แก่ราศีตุลครับช่วงนี้มีดาวมหาอุดอยู่ในดวงชะตาด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับยังมีดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเกตอยู่ในดวงชะตาเพราะนั้นต้องบอกได้ว่าดวงดีจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยนะครับราศีพิจิกครับแม่เป็นปทุมเกณฑ์เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคพอหอมปากหอมคอครับราศีสุดท้ายได้แก่ราศีธนูครับราศีธนูนั้นมีดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นจะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เงินจากการสัญญาสัญญาและจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคพอหอมปากหอมคอนี่คือสี่ราศีที่ในช่วงนี้ดวงดีบุญพาวาสนาส่งอย่างชัดเจนทีเดียวครับท่านดูอยู่ในตอนนี้นะฮะฝากกดหนึ่งแชร์ครับจะกราบขอบพระคุณมากๆนะฮะอย่าลืมกดให้kritconfirmเพื่อเป็นกำลังใจแทนค่าครูนะครับอยากดูดวงkritconfirmหลังจบคลิปนี้โทรได้ที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกา kritconfirm Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่าสิบปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาวสิบดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่งสิบทิศเลยครับตรงตำแหน่งหกนาฬิกานะครับยังมีกังหันแชร์กงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่า ดีนอกดีในครับ ทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ใช้ออกงานสังคมได้ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะกระนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆ โดยหมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มเองเลยทีเดียว ผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับ ราคาเรือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ